ผู้ชมคะวันนี้ตัวแทนชาวบ้าน 5 จังหวัดได้ยื่นหนังสือต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอให้ยกเลิกร่างพระราชบัญญัติแร่นะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้คณะรัฐมนตรีได้พิจารณาเห็นชอบไปแล้วและกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะโดยชาวบ้านระบุว่าพระราชบัญญัตินี้มีความสุ่มเสี่ยงว่าจะส่งผลกระทบต่อที่ดินของชาวบ้านไม่ต่ำกว่า 1 ล้านไร่ค่ะ ตัวแทนประชาชนจากจังหวัดพิจิตร พิษณุโลก สระบุรี ลพบุรี และเพชรบูรณ์ที่ระบุว่าถูกกระทบจากการทำเหมืองแร่ทองคำนำโดยนางวันเพ็ญพรหมรังสรรค์ได้เดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและองค์การสหประชาชาติเพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัติแร่ที่เพิ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีและกำลังจะเสนอสู่ที่ประชุมสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เร็วๆนี้ แกนนำชาวบ้านให้เหตุผลว่าพรบฉบับดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายละเมิดสิทธิประชาชนและมีขั้นตอนอนุมัติให้ทำเหมืองได้เร็วขึ้นเช่นการขอใบอนุญาตสำรวจหรืออาญาบัตรจากเดิม 310 วันลดเหลือไม่ถึง 150 วันการลดอำนาจฝ่ายการเมืองโดยเพิ่มอำนาจให้ข้าราชการมีสิทธิอนุมัติหรืออนุญาตรวมถึงอาจจะไม่ต้องผ่านกระบวนการรับฟังความเห็นของประชาชนหรือผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ในพิจิตรเนี่ยมันเป็นโมเดลเล็กๆแต่ตอนเนี้ยที่เขาสำรวจแร่ไว้ทั่วประเทศเนี่ยประเทศไทยถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนกลางที่เป็นสายแร่ทองคำเนี่ยถูกขออาญาบัตรพิเศษไว้ทั้งหมดเป็นล้านไร่ แล้วใน1 ล้านไร่ที่ว่าเนี่ยมีการขอไว้หมดแล้วและมีการครอบที่ดินของประชาชนเป็นจำนวนมากเมื่อเอาคืนไปเป็นพื้นที่ป่าไว้ล่วงหน้าดังนั้นประชาชนเนี่ยจะต้องถูกเอาที่ดินคืนนะคะ เอาที่ดินคืนแล้วก็ถูกให้ออกจากที่ดิน นี่คือการละเมิดอย่างร้ายแรงประชาชนจะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปร้องขอ คือเขากระโดดข้ามไปแล้วค่ะเขาไม่ได้มองสิทธิ์ของประชาชน
เราก็เกิดความสงสัยว่าทำไมต้องขอพื้นที่บริเวณโดยรอบที่มันเป็นบริเวณพอขอเสร็จแล้วทำไมต้องเจาะแร่เฟสใหม่เนี่ยเจาะพุนหมดเลยทั้งป่าข้าวโพดทั้งอะไรของชาวบ้านทั้งในป่าสักที่พุนน่ะรอบเขาบริเวณทุ่งนาดีครับ
กรมการสิทธิมนุษยชนระบุว่าหลังรับหนังสือแล้วจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงภายในเดือนหน้าและจะสรุปข้อเสนอให้สนช.ทันก่อนพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้และถ้ามีประเด็นเร่งด่วนก็จะทำข้อเสนอถึงรัฐมนตรีหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประเด็นแต่ละพื้นที่จะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปอาทิเช่นบางพื้นที่ขณะนี้ไปซื้อพื้นที่แล้วบางพื้นที่เนี่ยไปเปลี่ยนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจากพื้นที่สีเขียวเป็นพื้นที่ในการที่จะทำอุตสาหกรรมซึ่งตรงนี้กระทบต่อร่างพรบผังเมืองอะไรต่างๆเหล่านี้บางพื้นที่เนี่ยเกิดไปจัดตั้งมวลชนทำให้ชาวบ้านทะเลาะกันแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เป็นปัญหาในรายละเอียดที่เราเองต้องไปดูในแต่ละพื้นที่
จากนั้นกลุ่มชาวบ้านเดินทางไปยื่นหนังสือที่องค์การสหประชาชาติหรือ UN มีนายปกป้องลาวัลย์สิริเจ้าหน้าที่สิทธิมนุษยชนองค์กรข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นตัวแทนออกมาพบและให้ตัวแทนเข้าไปยื่นหนังสือในสำนักงาน โดยระหว่างยื่นหนังสือทั้งที่สำนักงานกรรมการสิทธิมนุษยชนและองค์การสหประชาชาติมีทั้งตำรวจและทหารมาสังเกตการณ์โดยระบุว่าไปรักษาความปลอดภัยและป้องกันไม่ให้มือที่3สร้างสถานการณ์ขณะที่แกนนำบางคนยืนยันว่าก่อนที่จะเดินทางถึงกรุงเทพวันนี้มีโทรศัพท์อ้างว่าเป็นสายของเจ้าหน้าที่สอบถามข้อมูลส่วนตัวของแกนนำแต่ละคนด้วย